พี่ชายบอมจะได้กับมันทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่โดนอ่ะไม่ชอบอ่ะพี่ชายหมอเป็นของ
ใช่เหรอ
ใช่สิ
จริงเหรอ
จริงดิ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้ไง
อ๋อเหรอ แล้วก็บอกกันก็ได้นะคะ
ไปเลยใส่หัวไปเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะหงเส
จะไปไหนมานี่
หงเส
ใส่หัวไปเลยไปเลยไปหาคนรักเธอเลยนู่น ไป ออกไปเลย นี่ แกจะไปไหนฮะ เรื่องวันนั้นยังไม่จบนะ
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันนี่คะ
แกคิดว่าแกเป็นใครคิดว่าพ่อฉันรักแกแล้วแกทำอย่างนี้เหรอ
อ่า
ฮะแกคิดว่ายังไงฮะโมนาฮะแกจะคิดว่ายังไงฮะแกจะคิดว่ายังไง
โมนาขึ้นบ้านไป
คุณพ่อมาห้ามทำไมจะไปตบมันทิพย์ คุณพ่อไม่ทำกับหนูอย่างนี้ หนูไม่ได้
พี่ครับ เมื่อกี้ทิพย์เป็นอะไร
เปล่าหรอกทะเลาะกันนิดหน่อยน่ะ
ทิพย์ดูแย่มาก พี่รุนแรงไปหรือเปล่า
เด็กนิสัยควรต้องโดนแบบนี้แหละ นายไม่ต้องเป็นห่วงไปเถอะ
คุณหนูเป็นไรครับ อ๋อไม่เป็นไรนะครับคุณหนู เออถึงคุณหนูไม่มีใครก็ยังมีผมอยู่นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับคุณหนู
คุณพ่อเขาไม่รักฉันแล้วเขาตบฉันเขาละอีลูกกาฝากนั่น
เออแต่ว่าผมว่ายังไงคุณใหญ่ท่านก็รักคุณหนูอยู่นะครับ
รักไม่ได้
ขอบคุณนะ
บอกกับตัวเอง หัวใจตัวเอง
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้ว
ต้องห้ามตัวเองบอกมันอยู่หวั่นไหว
คุณหญิงแม่ค่ะ คุณหญิงแม่
อ้าวว่าไงคะลูก
เนี่ยคุณนา ชอบตามใจนางโมนา นางโมนาสอบติดอะไรไม่ติดคุณแม่ เนี่ยแล้วคุณน้าก็จะพาไปเรียนต่างประเทศ ดูสิคะคุณหญิงแม่ต้องจัดการนะคะหนูไม่ยอม
นี่ น้องหญิงพามันยังไม่เลิกล้มความคิดนี้อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วลูกแม่จะต้องเด่นต้องดีที่สุด
ใช่
แม่คิดออกแล้วไปตามนางโมนามาบอกว่าแม่มีเรื่องจะเรียกใช้
ได้ค่ะ มาแล้วค่ะ
คุณลูกคะ
ค่ะ
ไปแต่งตัวแต่งหน้าทำผมสวยๆนะคะเดี๋ยวเย็นนี้คุณแม่จะพาไปดินเนอร์
ได้ค่ะคุณแม่
โมนา นี่คิดจะอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำการทำงานอะไรเลยเหรอคะ คิดจะอยู่เป็นกาฝากบ้านตระกูลฉันไปยันแก่ยันเฒ่าเลยหรือไง มานี่มานวดให้ฉันนี่ วันๆไม่ทำการทำงานอะไร การเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะเธอ
แอดไม่ติดค่ะ
แอดก็ไม่ติด การงานยังไม่รู้จักทำอีก นี่เธออย่าคิดว่าเธอเป็นลูกชายนัดแล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไรเธอแล้วกัน ที่ให้มาอยู่เปลืองค่าน้ำค่าไฟบ้านฉันนี่มันก็ มากพออยู่แล้วนะ ถ้าเธอยังอยากอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไปเธอก็ต้องทำตามทุกอย่างที่ฉันสั่งเข้าใจไหม
เข้าใจ
เปรี้ยวน้ำให้ฉันกินสิ
โลกนี้ดูยิ่งดูเศร้าใจ ชั่วชีวิตว่า